แยกย้ายชูก้าวง บี ที เอส หายจากโควิด สิบเก้า แล้ว สวัสดีทุกคนค่ะ หลังจากที่เรื่องนี้นะคะทางแฟนอยู่ทั่วโลกนั้นช็อกตกใจไปตามๆกัน กับทางที่ BigHit Music นะคะ ออกมาแจ้งให้กับแฟนได้ทราบกับทาง Weverse ว่าชูก้าแรปเปอร์ชื่อดังค่ะ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในส่วนของพี่จินนะคะ และ RM Leader ก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นกัน แต่อาการไม่รุนแรงนะคะ ไม่มีอาการแต่อย่างใด แต่ซอกจินนะคะ มีอาการไข้อ่อนๆ ตามที่ BigHit Music นะคะ ได้แจ้งผ่าน Weverse แฟนๆ นะคะ ต่างส่งกำลังใจผ่านแท็ก Get Well Soon Jin Get Well Soon Jin Yoongi and RM Get Well Soon Suga ล่าสุดเลยนะคะสดๆร้อนๆเลยค่ะ ชูก้านะคะได้หายจากโควิด สิบเก้า แล้ว ทาง BigHit Music นะคะได้ประกาศผ่านช่องทาง Weverse นะคะของวงว่า สวัสดีนี่คือ BigHit Music เราแจ้งให้กับทุกคนได้ทราบว่าชูก้าสมาชิก บี ที เอส ได้ฟื้นฟูจากโควิด สิบเก้า อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว และการกักตัวของเขาได้เสร็จสิ้นลงณวันนี้ตอนเที่ยงวันที่ สาม มกราคม ชูก้าได้รับการรักษาที่บ้านเป็นเวลา สิบ วันที่ผ่านมานับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้สามารถกลับไปทำกิจกรรมประจำวันของเขาได้แล้ว ชูก้าไม่แสดงอาการใดๆเป็นพิเศษในระหว่างการกักกัน และขณะนี้กำลังฟื้นฟูและพักผ่อนอยู่ที่บ้าน เราขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้ความห่วงใยต่อสุขภาพของศิลปินของเรา รวมถึงผู้ที่อยู่ในวงการแพทย์ที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะโควิด สิบเก้า เราจะยังคงให้ความสำคัญกับสุขภาพของศิลปินของเราเป็นอันดับแรก และจะปฏิบัติตามแนวทางการดูแลสุขภาพอย่างระมัดระวัง ขอขอบคุณ ย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ชูก้าเป็นสมาชิก บี ที เอส คนแรกที่มีผลตรวจเป็นบวกนะคะสำหรับติดโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นไม่นานค่ะ RM และจินนะคะ เพื่อนสมาชิก บี ที เอส ก็ตรวจพบโควิด สิบเก้า เช่นกัน เชื่อว่าอีกไม่นานนะคะ เราจะได้ทราบข่าวดีของพี่จินและนัมจุนลีดเดอร์นะคะ หายจากโควิด สิบเก้า อย่างเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ